I lost, yeah. Now let's go.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดเรือยอชคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ
Okay.
สำหรับรอบนี้ผมมาพร้อมกับช่วงเวลาโบนัสไทม์ในรอบสายๆของวันนะครับ กับการแจ้งเตือนกลุ่มเข้ามานะ หากใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่มโบนัสไทม์หรือต้องการทักทายพบปะพูดคุยยังไงก็อย่าลืมคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะที่ใต้คลิปนะ สำหรับรอบนี้ผมก็จะมาจัดกันที่ค่ายเดิมของเราครับ PG Soft นั่นเองนะ
Okay.
ส่วนเกมที่ผมจะเล่นนั้นบอกเลยว่าเกมนี้ห่างหายไปนานนะครับ กับเกมนี้นะ สาวถ้ำนะ
Wow.
<laughs> อะไร S tag S tag นี่แหละผมอ่านไม่ออกนะครับ ก็สาวถ้ำนั่นเองนะ มาดูครับว่ามันจะยังไงนะ แต่เกมนี้ไม่ได้เล่นมันนานแบบมากๆแล้วนะครับ จะทุนมาที่312 บาทนะ
Okay.
โอเค <laughs> ผมจะซื้อที่300แล้วกัน จะปั่นหรือจะซื้อดีอะถ้าปั่นก็ได้2รอบซื้อนะ ผมยังเชื่อในดวงแรกของผมเสมอนะครับ มา อุ้ยไม่ได้จัดมานานมาก มันอาจจะแผงฤทธิ์ก็ได้นะ มาดูกันครับ ยังไงเพื่อน คูณ6ไปแล้วนะตอนนี้
Wow.
เกมนี้คือถ้าซื้อฟรีสปินเข้ามานะครับ ถ้ามันจ่ายมันจะเพิ่มคูณทีละ2นะครับ อุ้ยเอาดิ76 บาท อุ้ยมันไม่บื้ออ่ะ ยังไงเพื่อน เคได้อยู่มา คูณ14ไปแล้วตอนนี้ มีลุ้นมีลุ้น ยังไงเพื่อน <laughs> เฮ้ย แต่มันไม่ต่อเนื่องอ่ะ อีก2ที่คูณ18ไปแล้วนะ ขอแบบ โพะ <laughs> โอ้ไม่โพะอ่ะ เฮ้ย180 บาท เฮ้ย เอาดิ ซื้อต่อไม่ได้ด้วย ก็เราจะหาฟรีสปินกันนะครับ แต่ถ้ามาอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยถ้ามันจ่ายมันจะเพิ่มคูณทีละ1นะ
Okay.
เกมนี้มันก็มีดีที่ตรงนี้นะครับ คือตัวคูณมันเพิ่มให้นะเนี่ย คือถ้ามันคอมโบต่อเนื่องนะครับ รางวัลมันก็สูงขึ้นนะ
Wow.
เฮ้ย เอาดิเข้าฟรีสปินเฉย เอาแล้ว ยังไงเพื่อน มัน มาดีว่ะ ยังไง สวยครับมาแล้วเพิ่มคูณมา ของฟรีจะเกลือไหม คูณ6ไปแล้วนะ อย่างนั้น อุ้ยได้อยู่ครับมีวายโอดี้เอาแล้วเอาแล้วยังไงเพื่อนอุ้ย240มาดีวายเชื่อมยังไงเพื่อนอุ้ยเฮ้ย 3,900 เฮ้ย 4,274 บาท บอกเลยว่าจบตานี้แล้วหนีเลยนะครับมันทรงดีเกินไปเนี่ย คูณ18ไปแล้วนะตอนนี้ มาเพื่อนมา ยังไงเพื่อน เอ้ย คูณ20แล้วนะขอใจหน่อยเถอะนะนิดนึงตีนึง เพื่อนยังไงได้อยู่ครับแค่สวยอุ้ยดอกนี้ทีเดียว800 864 บาท
Okay.
คือแบบมันมาไม่ทันตั้งตัวนะครับ 5,194 บาทนะ โอเคพอจบนะครับได้แล้วต้องหนีนะถ้าเล่น ผมคิดว่ามันจะดูดคืนนะ นานๆทีจะบึ้บบ้ามอย่างนี้แบบ จบเร็วอะจบไวอะ เอาดิ โอเคถือว่าโบนัสไทม์รอบนี้แผงฤทธิ์นะครับอ่ะ ผมก็ไม่ต่อแล้วนะพอละกับทุน300ได้มา 5,300 แล้วก็ได้กำไร 5,000 นะครับกับ ช่วงสายๆของวันนี้นะ ถ้าผมมาทันอีกรอบนึงผมก็อาจจะมาช่วงเวลาโบนัสไทม์อีกรอบนึงก็ได้นะครับวันนี้ถ้ามันทันนะ สำหรับใครนะครับที่อยากเข้าร่วมกลุ่มโบนัสไทม์นะก็อย่าลืมคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ และใครที่เข้ามาดูมาชมคลิปนี้เกิดชอบเกิดถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอ้ยไม่ใช่วันนี้ดิเผื่อเข้ามาอีก <laughs> สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ